สุดทหารจับเคียวเกี่ยวข้าวค่ะไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาลดภาระค่าใช้จ่ายค่ะ กองบังคับการควบคุมที่ 3 กรมทหารราบที่ 8 โดยกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 8 ได้จัดกำลังพลเข้าช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะโดยการเกี่ยวข้าวให้กับคุณยายสง่าเนตรสง่าที่เป็นเกษตรกรบ้านท่าบมตำบลเขาแก้วอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยค่ะเพื่อเป็นการช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายลดต้นทุนการผลิตที่จะต้องจ่ายค่าแรงงานในการเกี่ยวข้าวขั้นต้นพร้อมกับเป็นการสนองนโยบายของกองทัพบกในการดูแลพี่น้องประชาชนเกษตรกรในช่วงการเก็บเกี่ยวผลผลิตเพื่อลดต้นทุนการผลิตด้วยค่ะ
เกี่ยวกันจักคนครับ
สามคนค่ะ
สามคนเนาะโอ้มีแต่ผู้หญิง
จ้า
เป็นไงครับมีทหารมาซอย
ดีใจหลายค่ะ
ดีใจเนาะครับเนาะ
จ้าดีใจหลาย
มีหยังฝากถึงกองทัพบกบ่ครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะที่มาซอยที่กำลังพลมาซอยได้
ลดค่าใช้จ่ายบ่ครับเนี่ยเขา
ลดค่าใช้จ่ายหลายๆนี่ละ
โอ้
หลายๆนี่ละ
ดีใจเลยแม่นบ่ครับมื้อนี้
จ้าดีใจมากๆค่ะ
โอ้ครับผม
จ้าขอบคุณเด้อ